สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการทำบั๊กสองห้าศูนย์ ของเกม Football Manager สองพันยี่สิบสี่ Mobile นะครับ การใช้บั๊กนี้สำหรับคนที่ไม่อยากใช้ตัว Edit ในการโกงตังนะครับ จริงๆเราสามารถใช้ตัว Edit เอ่อ ในการโกงตังได้ แต่ว่าบางคนไม่อยากเปิดใช้มันนะครับผม ก็บั๊กนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่อยากได้ เอ่อ เงินมาซื้อตัวนักเตะต่างๆให้ได้เยอะขึ้นนะครับ ก่อนอื่นให้เราทำการเซฟเกมก่อนครับผมจากนั้นเลือกตัวที่เราอยากจะขายนะครับ แนะนำให้ใช้ เอ่อ ขายครั้งละคนนะครับ ไม่แนะนำให้ขายทีละหลายคนนะครับ เพราะบั๊กอาจจะไม่ติดนะครับผมผมเลือกที่จะขาย อันโตนี่นะครับผม ก็กดเข้าไปที่ตัวนักเตะ ไปที่เมนูคำสั่งครับผม เลือกข้อเสนอผ่าน Transfer Room นะครับ ตรงรูปแบบข้อเสนอ ให้เปลี่ยนเป็นยืมครับผม ที่แนะนำให้เป็นยืมคือ เราสามารถขายได้ง่ายขึ้นนะครับ เปลี่ยนเป็นยืมครับผม กดยืนยันครับ จากนั้นกดต่อไปได้เลยครับผม รอข้อเสนอ เอ่อ เข้ามานะครับ มีข้อเสนอผ่านเข้ามาแล้วนะครับผม ให้เรากดตอบครับผม ตรงรูปแบบข้อเสนอให้เปลี่ยน จากยืมเป็นซื้อขายครับ ทีนี้ใส่ราคาที่เรา อยากจะได้นะครับ ว่าเราจะขายเท่าไหร่ อันนี้ผมทำให้ดูเป็น สองห้าศูนย์ ครับ เป็นลิมิตของมัน ในการขายแต่ละครั้งนะครับ เมื่อเราใส่ราคานักเตะไปแล้ว ให้กดปิดครับผม กดตอบอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ยังเป็น สองห้าศูนย์ อยู่แต่ ตรงนี้ยัง เป็น ตรงมุมขวาล่างยังเป็นยื่นเงื่อนไขนะครับ จากนั้นให้เราปัดหน้าจอ เอ่อ ตัวเกมทิ้งครับ iOS ก็สามารถทำได้นะครับผม พอเราปัดหน้าจอไปแล้วนับ หนึ่งถึงห้า ครับ แล้วกดเข้าไปใหม่ครับ กดเข้าเกมอีกครั้งครับผม ตรงล่าสุดครับ ให้สังเกตเป็นวันที่เรา กดออกมาเมื่อกี้นี้นะครับ บางคน เอ่อ บางที อาจจะไม่ติดนะครับ ให้เราทำ แล้วกะจังหวะ หนึ่งถึงห้า นะครับ แล้วกดเข้าเกม ทีนี้กดไปที่ล่าสุดครับผม ก็คือเซฟล่าสุดที่เรากดออกมาเมื่อสักครู่หนึ่ง ไปที่หน้าข่าวครับ จะเห็นว่า ตะกี้นี้ตรงมุมขวาล่างเป็นยื่นเงื่อนไข ซึ่งเราจะต้องต่อรองอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มันเปลี่ยนเป็นยอมรับข้อเสนอแล้วแสดงว่าบั๊กนี้ถือว่าติดแล้วนะครับ กดยอมรับไป กดเลื่อนวันครับผม หน้าข่าวจะขึ้นมาว่ายอมรับข้อเสนอหรือว่าเตรียมซื้อแล้วนะครับผม ให้เรากดตอบกลับ ก็ถือว่าปิดเป็นการปิดดีลแล้วนะครับผม ไปสเปอร์เรียบร้อยแล้วครับ ราคา สองห้าศูนย์ ครับ เงินเข้าแล้วนะครับผม ทีนี้ ถ้าเราจะทำอีกตัวหนึ่งนะครับ หรือว่า ขาย คนอื่น ก็ให้เรากดเซฟนี้ก่อนครับผม ทำแบบเดิมอีกรอบครับ แนะนำให้ทำ ครั้งละคนนะครับผม เพราะว่าทำหลายๆครั้ง หรือว่าหลายๆคน ทำหลายๆคนเนี่ยครับ มันจะ ติดยาก อันนี้ต่อไปผมลอง เป็น มาคัสแรชฟอร์ดแล้วกันครับผม ก็เข้าไปที่ตัวนักเตะ เมนูคำสั่ง ข้อเสนอผ่าน Transfer Room ครับ รูปแบบข้อเสนอเปลี่ยนเป็น ยืม แล้วกดยืนยันครับผม กดเลื่อนวันครับ รอข้อเสนอเข้ามา เหมือนเดิมครับ สเปอร์มาซื้อเหมือนเดิมครับ ก็กดตอบครับผม ทำเหมือนเดิมครับ รูปแบบข้อเสนอเปลี่ยนเป็น ซื้อขาย ตรงค่าตัวนักเตะ ใส่ราคาที่เราจะขายไปครับ ย้ำอีกทีนะครับ ครับผมก็คือค่าตัวนักเตะเราจะใส่ราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพื่อความสมจริงก็ใส่ราคาตามที่ ค่าตัวความเป็นไปได้ของค่าตัวของนักเตะนะครับผม ที่เราทำให้ดูคือ สองห้าศูนย์ เมื่อใส่ราคาแล้วกดปิดครับผม กดตอบครับ ปัดหน้าจอทิ้งเหมือนเดิมครับผม นับ หนึ่งถึงห้า ครับผม แล้วก็กดเข้าเกมอีกรอบหนึ่ง ตรงล่าสุดถ้าสดถ้าติดนะครับ ก็คือจะเป็นวันที่เรากด ออกจากเกมเมื่อสักครู่หนึ่งครับ ถ้ากด เอ่อ ถ้าสูตร นี้ไม่ติด บั๊กนี้ไม่ติด มันจะเป็น วันอื่นนะครับผม หรือว่าวันเริ่มต้นที่เราเซฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ทำไปเรื่อยๆ แล้วกะจังหวะ ออกและเข้าเกมอีกรอบหนึ่งให้ดีนะครับผม ครับผมติดนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับกดยอมรับข้อเสนอ เท่ากับว่าเราขายสองคนก็ห้าร้อยล้านครับผม เงินเข้าเรียบร้อยครับ ก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ อาจจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่อยากเปิดการใช้ตัว Edit นะครับผม ก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณล่วงหน้าครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ